สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะคะ ค่ะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กก็สิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งหกเซียนเนาะ มื้อนี้สิมีของเซียนซุม เซียนจิระ เลขมีที่มา หนูดาดาพารวย เซียนหนุ่ม แล้วก็เลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ในคลิปนี้คลิปเดียวหกเซียน กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันศุกร์เนาะ ก่อนที่สิเบิ่งตัวเลขแนวทาง ล็อกกิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้งหกเซียน และบ่ว่าจะเป็นเซียนใดพร้อมนะคะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ FC แฟนคลับที่ขาดบ่ได้นะคะ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม รอคอยตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของล็อกกิ๊ก สำหรับเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่กับตัวเลขแนวทาง ตายหมดทุกเซียนเนาะ เข้าแต่สายวิ่งสายรูด เข้าแต่เลขเด่นกันเนาะค่ะ สองตัวจับคู่บ่เข้า ตายยกทีม อ่ะ มื้อนี้ไปต่อไปใหม่เนาะ กับตัวเลขแนวทาง ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นของเซียนจิระเนาะ กับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืน 2 ทุ่มครึ่งของวันพุธที่ผ่านมา มาแต่วิ่งรูดค่ะ เด่นทั้งสองตัว 7 กับ 8 กอดคอกันมา ตัวเลขออก 77 87 89 โอ้ย 87 89 ไปบ่ฮอดนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่น แต่ว่ากอดคอกันมา มีผู้ใดได้จับตา ส่วนมากก็สิมีแต่เน้นกับเจาะเนาะค่ะ แล้วก็จับคู่เนาะ ถ้าเฮาสิตามแม่นบ่ ก็บ่ว่ากันกับตัวเลขแนวทางเมื่อคืนนี้ เข้าไป โอ้ย เข้าไปแล้วค่ะ เข้าไปแต่ตัวเด่น ตัวเด่นของเซียนจิระทั้งสองตัว กอดคอกันมา กอดคอกันมา บนออก 89 ล่างออก 87 โอ้ ตัวสองตัวบ่เข้าเนาะ อ่ะ ไปต่อกับแนวทางต่องวดของวันศุกร์ค่ะ สำหรับของเซียนจิระให้มาเนาะ ของเซียนจิระให้มามี 9 กับ 0 เด่นที่ 9 กับ 0 ค่ะ สองตัวสี่หางมี 94 95 04 05 เบิ้ล 99 กับ 00 สามตัวสามหางมี 090 904 095 เน้นที่ 090 สำหรับของเซียนจิระเนาะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่นต้องเอาแคปหน้าจอค่ะ ผู้ใดชอบตัวเด่น เลขเด่น เลขวิ่ง หรือเลขจับคู่ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ สำหรับของเซียนจิระ มาต่อของเซียนซุมค่ะ ของเซียนซุม ของเซียนซุ่มก็เข้าไปที่สายวิ่งรูดเนาะทั้งสองตัว7กับ9มาทั้งบนกับล่างเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งรูดเนาะค่ะแต่ว่าจับคู่ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะ เบิ้ล77กับ99เลขออก89กับ87เนาะอย่างละแต้ม มาแต่เลขเด่น เซียนซุ่ม มาต่อค่ะ มาต่อของเซียนซุ่มกับลาวพัฒนาต่องวดนะคะของวันศุกร์ เด่นที่1กับ9ค่ะเด่นที่1รองที่9สำหรับสายวิ่งสายรูดสายเด่นเนาะ2ตัว4หางมี96 97 16 17เน้นที่96 17แล้วก็16ค่ะ เบิ้ล99กับ11 3ตัว3หางมี916 197 191เน้นที่916ค่ะ เน้นที่916ของเซียนซุม เด่นที่1ค่ะเด่นที่1 2ตัวเน้นที่96 16 17 3ตัวเน้นที่916ค่ะของเซียนซุม ของเลขมีที่มาเลขมีที่มาเขาเลขเด่นนะคะมาแต่เลขเด่น7นะคะวิ่ง7 2ตัวไปบ่ฮอดเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มางวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปนะคะ วันที่19วันจันทร์ที่19ที่ผ่านมาเข้าไปที่19ออก91เนาะออกตัวกลับ วันนี้เขาตะเลขเด่นค่ะเด่นที่7ของเลขมีที่มาผู้ใดจะไปต่อตามตัวรักเดียวใจเดียว แล้วก็ยัง เราค่อยตัวเลขของเลขมีที่มาอยู่แคปหน้าจอเอาจ้าสำหรับวิ่งรูดงวดนี้เพิ่นให้มาเด่นที่0รองที่9ค่ะ เด่นที่0รองที่9 2ตัว4หางมี94 96 04 06เน้นที่04 06ค่ะสำหรับเลข2ตัว เบิ้ล99กับ00 3ตัว3หางมี904 906แล้วก็990เน้นที่904กับ906ค่ะ เด่นที่0ค่ะของเลขมีที่มาเด่นที่0 2ตัวเน้นที่04 06 3ตัวเน้นที่0 904กับ906 มาต่อของหนูดาดาค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะสำหรับผู้ใดได้ตาม ผู้ใดได้เบิ่ง <laughs> ในคลิปที่ล็อกกิ๊กลงของหนูดาดาไปเนาะ เว้าขึ้นอยู่เนาะค่ะว่า งวดนี้เพิ่นบ่ตัดให้เนาะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนเนาะของเพิ่นบ่เข้า ของเพิ่นบ่เข้าแต่ว่าล็อกกิ๊กได้เว้าไปเนาะค่ะว่า งวดนี้เพิ่นบ่ตัดเลขข้างหน้าให้ แต่ก็อย่าลืมเนาะค่ะ เผื่อมาอาจจะมาแล้วก็มาอีหลีเนาะสำหรับ89บ่แม่นเจ้าของแนวทางเสียดายอย่างคักแล้วบ่เนาะแล้วก็ FC แฟนคลับบ่รู้ว่ามีผู้ใดตัดผู้ใดอันนี้นำแนวทางของเพิ่นบ่เนาะจับจุดจับตัดเอา ผู้ใดได้ผู้ใดเฮงก็ดีใจด้วยเนาะกับตัวเลขแนวทางแต่เสียดายเนาะค่ะเสียดายที่เพิ่นบ่ตัดให้ออกอีหลีของหนูดาดา นี่ก็มาออกย้อนหลังนะคะ87 87 78ของหนูดาดา ออก89ข้างหน้าบ่ได้ตัดเนาะไปต่อมาใหม่กับแนวทางงวดนี้ งวดใดเพิ่นบ่ตัดให้นี่ออก งวดนี้เพิ่นตัดให้จะมาบ่ค่ะขอให้มานะของหนูดาดาพารวยกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่2กับ3ค่ะวันนี้ เด่นที่2กับ3สองตัว มี3หางเนาะ32กับ23นี่เพิ่นกลับให้พร้อม แล้วก็14เน้นทั้ง3ตัวเนาะค่ะ เลข3ตัวมี1 2 3เลข4ตัวมี4 1 2 3อ้าวจับวินกลับไปกลับมาก็ได้ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของหนูดาดาบ่หลายหางเนาะแคปหน้าจอไปต่อ ไปต่อไปต่อหนูดาดาเด่นที่2กับ3นะคะ เน้นที่32 23แล้วก็14งวดนี้3ตัว1 2 3 4ตัว4 1 2 3ค่ะ มาต่อของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มเซียนหนุ่มกับว่าเขาเนาะรูดงวดที่ผ่านมาเขาทั้ง2ตัวสายวิ่งรูดนะคะ เด่นที่0กับ1งวดนี้5กับ6ไม่มา5กับ6บ่มา ไปใหม่ค่ะ ไปใหม่ไปต่อกับแนวทางของเซียนหนุ่ม วิ่งรูดงวดนี้นะคะ ของเซียนหนุ่มให้มา0กับ8เด่นที่0รองที่8 2ตัว4หางมี82 83 02 03เน้นที่02 03แล้วก็83ค่ะเลข2ตัวของเซียนหนุ่มนะ เบิ้ล88กับ00 3ตัว3หางมี802 083แล้วก็008ค่ะ เน้นที่802ค่ะสำหรับเลข3ตัวของเซียนหนุ่ม เด่นที่0 สองตัวเน้นที่02 03 83 สามตัวเน้นที่802ค่ะ ของเซียนหนุ่ม มาต่อของล็อกกี้ค่ะ ไปอุดรูดตาย <laughs> หงายท้องไปเลยค่ะสำหรับ4กับ6บ่มาค่ะ งวดมาเมื่อคืนเนาะต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆ กับตัวเลขแนวทางของล็อกกี้ งวดที่มาผ่านมากับเขาแต่9กับ0เนาะ งวดนี้ไม่มาเลยกับแนวทางทั้งสองตัว สองตัวกับบ่เข้าสามตัวกับบ่มาอ้าว FC เพิ่นยังว่าถ้างวดนี้บ่เข้าสิเซาเบิ่งเซาติดตามว่าซั่นเซาซื้อว่าซั่น เซาซื้อบ่ว่าเนาะ FC แต่อย่าฟ้าวเซาติดตามนะคะ มาเบิ่งแล้วก็ลุ้น เอาไว้ทายกันเล่นๆก็ได้เนาะ อย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวถอด ซิงกันนะคะ กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนางวดนี้เนาะล็อกกิ๊ก วิ่งรูดเด่นที่6ค่ะ เด่นที่6รองที่8สูตรนี้มาทีหลัง มาออกย้อนหลังเนาะ ออกไปแล้วมาจับมา เด่นที่6ค่ะ เด่นที่6รองที่8สองตัวสี่หางมี69 61 89 81เน้นที่69 61แล้วก็81ค่ะ เน้นสามตัวค่ะงวดนี้ เบิ้ล66กับ88สามตัวสามหางมี689 681แล้วก็686เนาะ เน้นที่689กับ681ค่ะ ของเลขล็อกกิ๊ก ผู้ใดจะไปต่อบ่ หรือบ่ไปต่อก็ เข้ามาเบิ่ง <laughs> เข้ามาเบิ่งเอาไว้ลุ้นกัน ไว้ทายผลลุ้นกันเนาะงวดนี้ลุ้นกันเบิ่งว่า เข้าคันงวดใดซื้อบ่เข้าคันงวดใดบ่ซื้อบัดเข้าเนาะ FC ล็อกกิ๊กก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เอาไว้ลุ้นกันเล่นๆกันแล้วกันเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทาง ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด่นที่6สองตัวเน้นที่69 61 81สามตัวเน้นที่689 681งวดนี้ แคปหน้าจอเอาจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะล็อกกี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่าน ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ยังรอคอยและก็ติดตามรอตัวเลขแนวทางของเซียนใดกะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ เพิ่นก็จะทยอยทยอยมาล็อกกี้กับอาจจะนะคะ เจอกันตอนเย็นเนาะสำหรับคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ